บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เธอยังเหมือนเคย ยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้ คนคนนี้ จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ
นะคะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ก็ครูก็ให้จะกลับแล้ว ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปอำลาครูแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ห้องสองทับหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเพื่อนเพื่อน สายหมดเลย นี่นะคะก็เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก็พาไปดูครูฝึกสอนนะคะเชิญค่ะ ครูปุยนะคะ นี่นะคะครูปุยค่ะ เย้ มองอันนี้มองค่ะมองมอง และนี้เพื่อนเพื่อนในห้องเพื่อนเพื่อนในห้อง โอ้หันมา เดี๋ยวนะคะก็ไปฟังความรู้สึกของแต่ละคนนะคะ ว่ามีเอ่อความรู้สึกยังไงกับครูนะคะเชิญค่ะ เอาเลยเอาสิริยากรคนแรกค่ะ ไม่เอาเกิน รักครูรักครูค่ะรักครูไม่เอาครู ไปทำคนอื่นเลยไหม ขอสามคำเหรอคะขอสามคำค่ะ รักครูวัตรัก รักครูมากค่ะ คนต่อไปนะ คนต่อไปค่ะคน คนต่อไปนะคะนิชากรค่ะนิชากร
มันซึ้งมาก
อ่า มัทุรดา
ครูสวยเวอร์ค่ะ
ธนิฐา
ครูใจดีมากค่ะ
เอ่ออัศมาพร
น่ารักเวอร์ค่ะน่ารักเวอร์
สุจิรารัตน์
บอกครูน่ารัก
อังสดาค่ะดังๆเลยค่ะ
อะไร ก็ดีนะ เอา
สิริกัญญา
อ่ะ
สิริกัญญา
ทัน
ตายแล้วค่ะตายแล้ว
ฟังซันค่ะฟังซันเขาเขินเขาเขิน
งั้นแหละ
เป็นเงินนั้นแหละ
มันเยี่ยมมากค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าโนก็เจอกับมาดีน่าเลยค่ะมาดี
อ่าอ่าอ่า
รักครูเวอร์ค่ะ
น่า โซฟิยาค่ะ
ไม่เอานะไม่เอาเวอร์ค่ะ
อันนี้อันนี้ค่ะคนนี้สำคัญมากเลยคนสวยประจำห้องคนสวยประจำห้อง คนสวยประจำห้อง สามค่ะคนสวยประจำห้อง
โอ้ย ห้ามเล่านะ
อัมพนัดดาค่ะ
ค่ะรักครูปุยค่ะ
เอิญธิดาพรค่ะ
คิดถึงจังค่ะ
และกิรติค่ะ โอเคค่ะ
เรากันเรากัน
อ๋ออันนี้ด้วย คนสวยประจำห้อง
อีร้องแล้วค่ะ
อันนี้แบบ
อ่ะ
ปินมานัส
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ที่แบบธัญญาธนารักษ์ค่ะ ต่อไปนะคะอลิสลาค่ะอลิสลา
ค่ะเดินค่ะ
ปิยธิดาค่ะปิยธิดา พัชรพร
รักครูเวอร์ค่ะ
อะไรแล้ววะ พัชกิษณาค่ะกิษณา
เราเรา
เออ
เออไม่ไม่ บอกว่าอะไรนะมาเรียน
ยุวดีค่ะยุวดีค่ะ คนนี้นะยุวดีรักครูปุยค่ะโอเค ต่อไปนะไปเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของครูปุยกันเลย
เราอ่ะไม่มีชื่อเรามี
เออเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาถามนะค่อยมาถามนะ
นี่เดี๋ยวถ่ายกันนะ
ความรู้สึกของครูปุยค่ะ
คุยค่ะพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยต้องมือเลย
ให้ครูปุยไปถ่ายรวมเร็ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บอกเลยนี่ก็สมาชิกในห้องสักแหล่งค่ะ
อะไร
จบได้แล้วจบได้แล้วเทเลยเออจะได้แล้วจะได้แล้ว
อ่ะ
เอาก็อยู่เลย
เอานี่สามคนนี้เลยไม่แรง
เอา
เอาเอาพูด
ดีเดียว
ไม่ต้องอะไรแล้วสุดท้ายนี้นะคะก็ขอจบแล้วก็อำลาด้วยครูปุยบา
ต่อพูดต่อ
อุ้ยถ่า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 ยกระดานก่อน
ย นี่ก่อนตอนนี้ก่อน
ถ่ายกระดานก่อนถ่ายกระดานก่อน
เพื่อน
เดี๋ยว
ถ่ายครูปุ้ยก่อนโอ้ยถ่ายกระดานก่อน เฮ้ยถ่ายแล้วก่อน
จัดนี่จัดเร็ว
จัดเร็ว
จัด นี่ปิดท้าย
ครูของ
นี่ปิดท้ายตรงนี้ปิดท้ายที่เพื่อน
ปิดท้ายปิดท้ายเลยปิดท้ายเลยปิดท้าย
จัดเร็วเร็วสองสาม
จนวันนี้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้ คนคนนี้ จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้ เธอ